เอายัง
นี่
ฝั่งโน้นเอายัง ให้ถอยได้ยัง จัด
ของพี่อ่ะทำไว้ แต่แซมอ่ะ พวกยืมไม่คืนส่งไม่ส่งคืนเลย จะได้ ที่แต่แซมไม่ยอมส่งคืน ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ไล่ไล่ไล่ทีละป้องไล่ทีละป้อง ไล่ทีละป้องดึงขึ้นทีละป้องมันจะได้ล้างกัน ทีละป้อง เอาตรงไหนก่อนเอาตรงไหนก่อน
ถึงเหรอ ไม่เหรอ มาถึงนะ
ขอไหนก็ได้ขอให้เกาะถึงไหม ถ้าไปถึงก็ไล่อีกนิดนึง
ดึงได้
ให้ได้
กำกันนะกำกันนะ
ด้านหลังดึงได้หน่อย ดึงดึงขึ้นมาหน่อย
เออมันจะล็อกกัน
อันตอนนั้นติด
ไม่เหรอ
ดึงขึ้นไปดึงดึงข้อมองเข้าไปมันจะได้ร่างขึ้น อืม
ขึ้นมา กำให้ดึงขึ้น
ดึงขึ้นไปสักฟองนึง
เดี๋ยวไหลขึ้นไป
มันจริงอ่ะ ปล่อยปล่อยมันห้อยก็ได้เข่งเอานี่เลย เอาสายตรงไหนมันเข่งไปเลย หนึ่งไม่ย้อนใช่ป่ะ เออเนาะ เอาเข้ากล้องไปก่อนมันย้อนขนาดเลยย้อนที่ขอบขอบแว่นเลยอ่ะ ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป เออ
คุณเกาะเลย เกาะมัน
อะไรถึงไหม
ถึงเหรอ ถึงเกาะเลยเกาะเลย เนี่ยแค่เนี่ย
ดึงขึ้นไปหน่อยโอเคได้ได้อันอันไหนอันไหนล็อกเลย อันนั้นล็อกเลย เมื่อกี้มันย้อนติดขอบมันบอกขึ้นขอบ
ได้อู
มาได้นะหนู มาได้นะหนู มาได้นะยอมอยู่นะเอาได้เอาเอาใส่เอาใส่หวาน
แน่ๆไม่ใช่ไม่ใช่ข้อแบบไม่ใช่กรอบแบบนั้นนะล็อกเป็นไหม
ไม่ครับ
นุ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไอ้ดึงดึง
ไปทำให้ให้มันดิมันล็อกไม่เป็น
เออนะดึงขึ้นไป
เกาะได้แล้วมันไม่ล็อก
ดึงไปเลย เออเอาละ แล้วดึงกระบนละแล้วก็ดึงกระบนเออนะ ได้ก่อน
ที่มีเหลือเยอะแยะนะ
ก่อนก่อน
มันล็อกได้
โอเคปะดึงล่างเลยเรามัดเอามัดอะไรเริ่มไปมัดอะไรล่ะ
ดูด้านนี้ครับ
มัดอะไรก่อน เอาเชือกน้อยมัดก่อน เชือกน้อยมาก่อน มัดมัดมัดปลาย
เกี่ยวพุ่งตัวเลยวะ
มัดปลายติดกับข้างโซ่มัน
นั่นแหละ
เออเชือกสั้นนู้น
น้อยย่ำ
มัดห่วงแล้วก็มัดมัดห่วงแล้วก็เอาไปไปล่วงที่ไหนก็ได้บนมันกระทบไปได้